ร่วมถกร่วมซักโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลกลูตาไทโอน ตราวันเดอร์ไลฟ์ดีไวท์
เอาละครับเรากลับมาอีกประเด็นปัญหาหนึ่งอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับเพราะว่าข้อมูลจากทางนายสัตวแพทย์ชำนาญการพิเศษรักษาราชการแทนปศุสัตว์จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ค่ะ
คุณพิรมอัศวรัตน์ได้ให้ข้อมูลที่น่าเป็นห่วงครับเพราะว่าล่าสุดนั้นกระทรวงเกษตรมีนโยบายเร่งด่วนแก้ไขปัญหาจำนวนควายและผู้เลี้ยงควายไทยเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่อง
อื
นะฮะคือมีน้อยแล้วก็ยังอยู่ในขั้นขาลงอ่ะยังลงอยู่นะครับก็จะช่วยกันรักษาปริมาณไม่ให้ลดลงไปแล้วก็จะมีการพัฒนาการผลิตควายและปรับแนวทางการเลี้ยงนะครับโดยมาตรการปกป้องพันธุ์เพื่อหยุดยั้งการลดลงของจำนวนโดยเฉพาะการฆ่าควายเพศเมียที่ยังมีความสมบูรณ์พันธุ์หรือว่าป้องกันการฆ่าควายที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์อันนี้จะหลีกเลี่ยงก่อนเลยนะครับแล้วก็มีตัวเลขที่น่าสนใจนะครับก็คือทางเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีทุกวันนี้เขามีการลงพื้นที่ติดตั้งไมโครชิปในควาย170
ม
ตัวท่านผู้ชมครับให้กับฟาร์มบ้านสวนตามนโยบายอนุรักษ์ควายไทยของทางกระทรวงเกษตรนะครับเพราะสาเหตุส่วนใหญ่ที่ควายลดจำนวนลงคนเลี้ยงก็ลดจำนวนลงก็วิถีชีวิต
อืม แหมก็วิถีมันเปลี่ยนเดี๋ยวใครเขาจะไถนามาใช้ควายล่ะเขาก็ใช้รถไถอ่ะคันหนึ่งไม่กี่สตังค์แล้วเดี๋ยวนี้เขาก็ขายกันผ่อน10
ใช่ไหม คือ
เดือนอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยก็วิ่งกันตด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 กันเต็มไปหมดแล้วมันทำงานได้เร็วกว่า
ครับอาชีพชาวนาก็น้อยลงด้วย
น้อยลงใช่ไหมคะ
ใช่ไหมฮะและที่น่าสนใจก็คือว่า มีการบริโภคควายปีละกว่า2
เนื้อควายอ่ะกนก อร่อยอร่อยทำแกงอร่อยมาก
อาจารย์กินควายด้วยเหรอ
ทำไมเธอต้องถามฉันดังน่าเกลียดอย่างนั้นล่ะ
อาจารย์กินควายด้วยเหรอเนี่ยอาจารย์กินทุกอย่างเลยอ่ะท่านผู้ชมฮะ อัตราการบริโภคควายปีละกว่า 200,000 ตัวขณะที่มีลูกควายเกิดใหม่เพียงปีละประมาณ 150,000 ตัว มันไม่
ทำไมฉันกินควายมันเสียหายตรงไหน
<laughs> ทันกันโอ้โหกินควายกันปีละ 200,000 กว่าตัว
และที่ตัวเองล่ะ
อะไร
หอยก็กิน หอยตัวเล็กหอยตัวใหญ่ก็กินหมดทุกหอยเลยฉันกินควายผิดตรงไหน
<laughs> ปริมาณหอยเนี่ยมันไม่ได้ลดลงจนน่ากลัวเอ้ยโอ้โหแล้วเนื้อควายเป็นยังไงอาจารย์
ถามทำไมล่ะ
เอ้ยอยากรู้ผมเพิ่งรู้นี่เนี่ยว่าโอ้โหปีหนึ่งกินควายกันปีละ 200,000 กว่าตัว
ถ้าใครที่เคยกินเนื้อควายเขาจะรู้ว่าเนื้อควายอร่อยกว่า อร่อยกว่าเนื้อวัว และยิ่งเฉพาะไปทำเนื้อเค็มหรือเนื้อแดดเดียวคนจะชอบมากเนื้อควายอร่อยกว่าสีสันมันจะสวยกว่า
เหรอ อ๋อ แสดงว่าทุกวันนี้เนี่ยการเลี้ยงควายเนี่ยก็แปลเปลี่ยนจากการเลี้ยงเพื่อไถนาเนี่ยเป็นการเลี้ยงเพื่อ
คนสมัยเก่าเขาก็กินอยู่แล้วถ้ามันมีเยอะๆเขาก็กินกัน
ฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของทางกระทรวงเกษตรและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องเอาล่ะจะบริโภคก็บริโภคไปแต่ว่าอัตราการปกป้องแล้วก็ขยายพันธุ์เนี่ยต้องเท่าเทียมกัน
แต่เดนกำลังคิดอย่างนี้นะคะว่าเราก็ไม่ควรปล่อยให้ควายไทยเราเนี่ยสูญพันธุ์ไปอย่างน้อยที่สุดเพื่อการศึกษาสำหรับเยาวชนรุ่นต่อไปได้เห็นว่าอดีตที่ผ่านมาเราทำเกษตรกรรมอย่างไรและที่สำคัญวันหนึ่งใครจะรู้คะพลังงานหมดไปจากโลกใบนี้เราก็อาจจะหันกลับมาใช้แรงงานสัตว์ได้บ้างกับการทำการเกษตรแบบแปลงเล็กแปลงน้อยที่ใช้เครื่องจักรแล้วมันไม่คุ้มอะค่ะคุณกนกจริงไหมคะ
ใช่ พูดงี้ก็คืออาจารย์จะไม่กินเนื้อควายใช่ไหมพูดงี้
กินสิทำไมล่ะคะ
อ้าว ควายนี่มันทำเมนูอะไรได้บ้างอาจารย์
อ๋อทำได้หมดเหมือนเนื้อวัวเลยค่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะลาบก็ได้ แดดเดียวก็ได้แกงเขียวหวานอร่อยมากเลยค่ะ
แกงเขียวหวานควาย
อ๋ออร่อยมากค่ะ ลูกชิ้นควายนะคะก็อร่อยดึงดังมากเลยค่ะ
แต่ผมไม่เชื่อหรอกว่าเนื้อควายจะอร่อยกว่าเนื้อวัวผมไม่เชื่อนะ
เอาทำไมล่ะคุณไม่ได้เป็นคนทานคุณจะรู้ไงเนื้อวัวคุณทานหรือเปล่า
ทาน
อ้าวกินวัวได้ไงเป็นคนจีนตึงนั่งตัวนี้เจียกูบะ
เบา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 
เมียไม่รู้ซอไม่รู้ใช่ไหม
รู้แล้วรู้แล้ว
ตายตึงนั่งตัวนี้เฮียเจียหูบะหรือถอย
โอ้โห
หรือไปเหล่าเอียตัวนี้ห่อหม้อน่ะ
ว่าผมไหว้เจ้าแล้วมากินเนื้อวัวได้ยังไง
ตายแล้วตึงนั่งบ่อเจียนากูบะ
นี่ให้เมียผมรู้ไม่ได้นะก็จะหาว่าผม
อะซอค่ะคุณกนกเจียกูบะค่ะ
ไม่นับถือเจ้าแม่กวนอิม โดนอีก
เอาเหรอ เนื้อควายแล้วกันไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววันหลังพาไปทานนะคะ
นี่นะฮะ <laughs> ได้ครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาตอบคำถามท่านผู้ชมทางบ้านนะครับพักครู่เดียวครับ
ค่ะ อ๋อหรือบ่อเจียเหรอ
ไม่เคยกินเลย
เหรอเมื่อวานนี้เดียนก็ซื้อกุ้งฝอยยังเป็นๆอยู่แล้วเดียนทอดกรอบเป็นแพเลยโอ้ออกมาตั้งหลายแสนตัวมั้งคะเดียนลืมนับด้วยอะค่ะ
โอ้คุ้งฝอย มันก็ถือว่าหนึ่งชีวิตใช่ไหม
อาทิตย์ที่แล้วเดียนโยนหอยแครงลงหม้อ
พอแล้วพอแล้ว